ในร้อยเธอคือดวงดาวที่คอยนำทาง รอยยิ้มของเธอเปลี่ยนแปลงคืนวัน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมณัฐวุฒิ สกิจใจนะครับวันนี้ผมขอพาคุณผู้ชมนะครับไปทำความรู้จักกับสาวงามระดับประเทศครับนั่นก็คือคณะ Miss Thailand Universe ประจำปี 2552 และสาวงามผู้ที่ได้รับตำแหน่งพิเศษครับ และที่พลาดไม่ได้เลยทีเดียวนะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปเยี่ยมบ้านและพูดคุยอย่างเป็นกันเองนะครับกับคุณ kaimook ชุติมาดุรงเดช Miss Thailand Universe คนที่ 10 ประจำปีพุทธศักราช 2552 และครอบครัวนะครับโดยจะเจาะลึกในทุกแง่ทุกมุมและทั้งหมดนี้
การประกวด Miss Thailand Universe ประจำปี 2552 สำเร็จลุล่วงผ่านไปด้วยความประทับใจ ทางกองประกวดงานเลี้ยงเพื่อแสดงความยินดีแก่สาวงามผู้ได้รับตำแหน่ง โดยมีผู้สนับสนุนหลักการประกวดร่วมมอบรางวัล ได้แก่ สกอตคอลลาเจนอี ผลิตภัณฑ์ซีเล็คทูน่า สลิมอัพเซ็นเตอร์ AIS และโรงแรมโซฟิเทลเซ็นทาราแกรนด์กรุงเทพ รวมถึงผู้ร่วมสนับสนุนได้แก่ Toyota Camry Beauty Gems บริษัทฮิวเลตแพ็กการ์ดประเทศไทยจำกัด เครื่องสำอาง BSC Cosmetology Shiseido Professional เมืองไทยประกันชีวิต และชุดแต่งกาย MK Michelle Klein บรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความอบอุ่น รอยยิ้มและความปลาบปลื้มของเหล่าสาวงาม นับเป็นคืนแห่งความทรงจำของพวกเธอทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ ที่นี่บ้าน kaimook เองค่ะ เราเข้ามากันเลยดีกว่านะคะ
คุณผู้ชมครับขณะนี้ผมกำลังนั่งอยู่กับคุณ kaimook ชุติมาดุรงเดชนะครับ Miss Thailand Universe ประจำปี 2552 ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆเลยกับตำแหน่งนะครับแล้วเรายังมีข้อมูลแล้วเราทราบมาว่าคุณ kaimook เนี่ยมีความใฝ่ฝันที่จะเป็นนางงามตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ แรงบันดาลใจตรงนี้มาจากไหน
ใช่ค่ะ ก็คือ kaimook อย่างแรกเลยนะคะ ประทับใจในความสวยของพี่ๆทุกๆคนนะคะ
ครับ
แล้วพอรู้ด้วยว่าพี่ทุกคนเนี่ยเวลาดำรงตำแหน่งแล้วจะต้องทำกิจกรรมเพื่อสังคม ก็ยิ่งประทับใจว่าทั้งสวยทั้งจิตใจดี และการทำอย่างนี้ kaimook คิดว่าเป็นการที่ทำให้ชีวิตมีคุณค่าค่ะ
เอามาถึงวันที่ไปสมัครมั่งเห็นบอกว่ามีเหตุการณ์ที่น่าประทับใจหลายอย่างเลยทีเดียว เล่าให้เราฟังหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ ก็คือบังเอิญมาก kaimook เป็นคนสมัครคนที่10เพราะว่าคนข้างหน้า
ครับ
kaimook เนี่ยเขาอยากจะเข้าไปกับเพื่อนที่เขามาสาย
ฮะ
ก็เลยได้สมัครเป็นคนที่10แล้วก็เวลา kaimook จับฉลากอะไรก็จะได้สีชมพูตลอดเวลา
ซึ่งหมายความว่า10นี่เป็น lucky number ของเราเลยส่วนหนึ่งหรือเปล่าหรือ็ว่าเป็นความบังเอิญด้วยเพราะว่าปีนี้เป็นปีที่10
ก คือ พี่ๆนักข่าวเขาทักไงคะว่าเอ้ยนี่สมัครเป็น
ครับ
ผู้สมัครหมายเลข10คิดยังไงรู้สึกยังไงแล้วปีนี้ Miss Thailand Universe เป็นปีที่10
ครับ
ไข่มุกก็อ๋อเพิ่งมาคิดได้ตอนนั้นอุ้ยแล้วก็อ๋อก็โอ้สงสัยจะโชคดีอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราเป็นคนที่ 10ด้วย แล้วก็เป็นสีชมพูอีก
ใช่ค่ะเวลาจับฉลากชุดว่ายน้ำหรือว่าชุดอะไรต่างๆก็จะเป็นสีชมพูโชคดีมากเป็นเพราะว่าเป็นสีที่ไข่มุกชอบอยู่แล้ว
ในช่วงระยะเวลาที่ ต้องเก็บตัวเนี่ยได้ทำกิจกรรมต่างๆมากมายกับเพื่อน มีกิจกรรมอะไรบ้างครับตรงนั้น
มีประทับใจอยู่สองอย่างก็คือได้ไป เยือนมูลนิธิเด็กอ่อนพญาไท
อืม
แล้วก็ไปที่เกาะพะงันก็รู้สึกสงสารเขาอะค่ะเพราะว่าเวลาเราเข้าไปทุกคนเขาก็เรียกเราว่าแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ว ไข่มุกรู้สึกดีใจที่เราได้มีโอกาสมาทำตรงนี้ถึงแม้จะเป็นแค่การมอบความรักให้ประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงแต่ก็ดีใจที่ได้ทำตรงนั้นนะคะ
ครับ แล้วก็มาถึงวินาทีที่ทุกๆคนรอคอยจริงๆคือวินาทีที่ยืนอยู่สองคนสุดท้ายบนเวทีการประกวดและจะต้องมีการประกาศผลแล้วเห็นว่าคุณไข่มุกเนี่ยกุมมือเพื่อนอีกท่านหนึ่งนะครับซึ่งได้ตำแหน่งรอง Miss Thailand Universe นะครับวินาทีนั้นรู้สึกยังไงครับ
คิดอะไรไม่ออกเลยค่ะภูมิใจตัวเองที่สุดได้ที่ได้มายืนสองคนสุดท้าย
ถามนิดหนึ่งว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณไข่มุกเป็นคนอย่างไรครับเวลาอยู่กับครอบครัวสบายๆอย่างเงี้ย
ไข่มุกเป็นคนขี้อ้อน
จริงเหรอครับ
ใช่
ขี้อ้อนยังไงอะฮะ
ขี้อ้อนแบบอ้าวพี่วินคะคุณพ่อคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเวลา ไข่มุกคิดว่า เวลาเราอยู่นอกบ้านเวลาไข่มุกเป็นประธานนักเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ยไข่มุกก็จะต้องมีความมุ่งมั่นมีความเป็นผู้นำในตัวเอง
เรียนจบที่ไหนที่ไหนมาบ้างครับเอาตั้งแต่ปริญญาตรีก่อน
ปริญญาตรีเรียนที่มหาวิทยาลัยนอตติงแฮมที่ประเทศอังกฤษค่ะแล้วก็ปริญญาโทก็เรียนที่มหาวิทยาลัย
ครับ
City University ที่ลอนดอนค่ะประเทศอังกฤษเหมือนกัน
ปริญญาตรีนี่เรียนทางด้าน
ปริญญาตรีเรียนทางด้านวิทยาศาสตร์การอาหารและโภชนาการอาหาร
แล้วส่วนปริญญาโทก็จะเป็น
บริหารธุรกิจค่ะ
ทำไมถึงสนใจทางด้านวิทยาศาสตร์การอาหารนะฮะ
เพราะว่าไข่มุกเป็นคนชอบทาน
<laughs> นี่คือเคล็ดลับใช่ไหม
เคล็ดลับแล้วก็
ทำไมมันมีส่วนอะไรเป็นคนชอบทาน
ใช่
ก็เลยเลือกวิทยาศาสตร์อาหารอย่างนี้เหรอ
แล้วคิดว่าวิธีคือตอนแรกอะค่ะอยากเป็นหมอ
ครับ
แต่ว่าคือไข่มุกเป็นคนที่อ่อนไหวเกินที่คิดว่า ความอ่อนไหวตรงนี้มันอาจจะทำให้การตัดสินใจบางอย่างในหน้าที่หมอ ไม่ ดีพอก็เลยเปลี่ยนสายอาชีพแล้วก็คือคิดว่า วิทยาศาสตร์การอาหารและโภชนาการอาหารเป็นอะไรที่ใกล้ตัว
ครับ
แล้วเราสามารถนำมาใช้ได้ทุกวัน
คุณไข่มุกตอนที่ช่วงเรียนเนี่ยนะครับเป็นประธานนักเรียนด้วยแสดงว่าเป็นนักกิจกรรมตัวยงเลยทีเดียว
ใช่ค่ะไข่มุกเป็นคนชอบทำกิจกรรมมาก
มีอะไรบ้างฮะเป็นกิจกรรมอะไรที่คุณไข่มุกทำบ้างมาเล่ามา
ก็ตอนที่เรียนที่อยู่มหาวิทยาลัยนอตติงแฮมไข่มุกก็ชอบเต้นค่ะเต้นฮิปฮอปเต้นซาลซ่า
ครับ เต้นฮิปฮอปเต้นซาลซ่าแล้วมีอะไรอีก
ใช่ แล้วก็ชอบ
เล่นกีฬาไหมฮะ
เล่นค่ะเล่นแบดเล่นบาส
เล่นแบดเล่นบาสโห
แล้วก็ตอนที่ได้มาอยู่ลอนดอนก็ได้มีโอกาสเดินแบบแล้วก็ถ่ายแบบ
แต่ผมสนใจมากๆเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับเต้นซาลซ่าครับ ไปเรียนจากตรงไหนฮะ
เรียนที่มหาวิทยาลัยค่ะ
อ๋อก็มีชมรมสอน
ใช่มีชมรม
เหรอแล้วอย่างผมนี่จะเต้นได้ไหม
ใช่ เต้นได้ค่ะทุกคนเต้นได้เป็นอะไรการเต้นเป็นอะไรที่ง่ายมาก
อย่างนี้ต้องคงต้องสอนสเต็ปผมสักนิดหนึ่งนะ
Todo aquel que piense que la vida es desigual, tiene que saber que no es así, que la vida es una hermosura, hay que vivirla. Todo aquel que piense que está solo y que está mal, tiene que saber que no es así, que en la vida no hay nadie solo.
สุดท้ายนี้นะครับคุณ kaimook ได้วางแผนอนาคตสำหรับชีวิตของตัวเองไว้อย่างไรบ้างครับ
ค่ะแผนสั้นๆที่จะใกล้ถึงนี้นะคะในเดือนสิงหาคมก็ kaimook จะ ใช้ความมุ่งมั่นอย่างที่สุดที่จะคว้าตำแหน่ง Miss Universe มาให้ประเทศไทยให้ได้ แต่ว่าถ้าเป็นแผนในระยะ 10 ปีนะคะ kaimook ก็จะอายุ 33 ใช่ไหมคะ
ครับ
ก็ kaimook ก็อยากแต่งงานมีครอบครัวแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทยค่ะ แล้วก็มีลูกคง2คนผู้ชายคนผู้หญิงคนประมาณนี้
คุณผู้ชมครับเรื่องราวของคุณ kaimook ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับช่วงหน้าครับเราจะไปพูดคุยกับครอบครัวที่แสนอบอุ่นของเธอพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาพบกันครับ
1 ใน 100เธอคือดวงดาว